คุยกันถึงเรื่องเหรียญเนื้อเงินต่อเหรียญนี้นะครับ มาพูดถึงราคาเหรียญเงินเหรียญนี้เหรียญเงิน UNDP ชนิดราคานะคะหน้าเหรียญคือ900 บาทเหรียญนี้เป็นเงินเหรียญเงินบริสุทธิ์ค่ะ 99.99 เป็นเงินต่างประเทศเงินนอกด้วยนะคะเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งค่ะป้านาว่าเขาสวยนะคะเป็นเหรียญสีโพลแกรม หน้าเหรียญคือ900 บาท ที่กรมนะคะปล่อยแรกครั้งแรกเลยเมื่อปีที่ออกมาปีแรกเลยค่ะปี 4950อะไรประมาณนั้นนะคะราคาจะอยู่ที่ประมาณ 1,500 บาทค่ะ 1,500 บาทแล้วตอนหลังนี้เหรียญหน้าเหรียญ800เขาขายกัน 1,600 ใช่ไหมคะกรมขาย 1,600 เขาจึงมาปรับ ราคาขึ้นเป็นให้สมดุลกับเหรียญอื่นหน้าเหรียญ900เขาจึงปรับเป็นราคา180ไอ้ 1,800 ขอไปค่ะ 1,800 คนที่ซื้อแรกๆจะได้ 1,500 นะคะซื้อจากกรมเลยค่ะแรกๆจะได้ 1,500 คนหลังๆก็จะได้ 1,800 ณ ปัจจุบันต่ำกว่าราคาจองอะค่ะนะคะ เคยซื้อขายกันสูงถึง 3,500 3,900 4,000 ปัจจุบันนี้เหลืออยู่ประมาณไม่ข้าม 2,000 ถ้าใครขายได้ 2,000 นี่ถือว่าโอเคขายได้มีราคา นะคะเหรียญนี้หายากนะคะ มีราคาเหรียญนี้อีกเหรียญพระบรมเหรียญนี้ก็หายากนะคะจำนวนผลิตน้อยค่ะ 5,000 50,000 เหรียญไม่ใช่เท่าไหร่ จำไม่ได้แล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวไปน่าดูข้อมูลอ๋อ 5,000 เหรียญค่ะทุกคนขออภัยค่ะเหรียญนี้นะคะผลิต 5,000 เหรียญค่ะแล้วก็เหรียญนี้ก็หายากนะคะรัชกาลที่ 4อันนี้ 10,000 เหรียญ ค่ะเหรียญรัชกาลที่ 4 ผลิต 10,000 เหรียญแต่ถ้าเป็นเหรียญครบรอบอย่างประมาณอย่างนี้นะคะจำนวนผลิตนะคะมากมายมหาศาลเลยนะคะ เหรียญที่ครบรอบวาระต่างๆนะคะอย่างเช่นครบรอบ ครองราชย์60พระชนมพรรษา80อะไรประมาณนี้ค่ะอย่างเหรียญนี้ก็เช่นกันค่ะ เฉลิมพระเกียรติ ครองราชย์ 60นะคะจำนวนผลิตนะคะ 66,000 เหรียญเห็นไหมคะมากมายมหาศาลค่ะจำนวนผลิต 66,000 เหรียญดีตรงที่ว่าเขายังเป็นเนื้อเงินนะคะเนื้อเงินการันตีอยู่ก็เลยราคาก็จึงไม่ต่ำไปกว่า หน้าเหรียญนะคะแล้วก็จะมี เมื่อกี้ครองราชย์60ใช่ไหมคะแล้วก็มีพระชนมพรรษา80อันนั้นที่เป็นโลโก้เล็กๆกันเนาะ ประธานมีป่ะเอ๊ะไม่มีเนาะ เหรียญ600พระชนมพรรษา60พระชนมพรรษา80ไม่มี ไม่แน่ใจว่ามีไหมแต่ไม่เคยเห็น เหรียญที่ระลึกเนื้อเงินชนิดราคา600 บาท อันนี้เหรียญ20 บาท 600 บาทนะคะ จะมีทั้งสิ้นนะคะ รวมกันทั้งหมดจะประมาณเกิน40 วาระอะค่ะ มากมายมหาศาลเยอะนะคะ เกิน40 วาระ ถ้าใครจัดชุดนะคะ เนื้อเงินครบ ครบทุกวาระนะคะ โอ้โห เนาะ เขาพอมีตัวติดผลิตน้อยหายากอยู่ เยอะอยู่ค่ะ เหรียญที่ราคาหลายๆพันบาทอ่ะมีอยู่หลายเหรียญอยู่ อย่างเหรียญพระเพชรรัตน์ เจ้าฟ้าเพชรรัตน์ก็แพงนะจำนวนผลิตน้อย ไม่กี่พันเหรียญหลักพันเหรียญนะคะ ไม่ถึงหมื่น อันนั้นก็เป็นตัวติดผลิตน้อยหายากค่ะ ถ้าใครมีโอกาสเก็บนะคะ แนะนำป้านาถแนะนำให้เก็บเหรียญเนื้อเงินที่ราคา150 300 600นะคะ ส่วน800ไม่ค่อยได้รับความนิยมมากนักค่ะ